ต้อนรับสู่เล่าเรื่องล้านเส้นหนึบ อี พี อะไรก็ไม่รู้พี่ถ่ายมาเยอะละเข้าแล้ว
อันนี้เขาอะไรฮะ ไม่รู้ อี พี ไหนเหมือนกันไปเรื่อยนะครับวันนี้มาในมุมของกาแฟข้างหลัง
ใส่บาร์กาแฟ
เป็นบาร์กาแฟ
เรียกว่ามุมใหม่นะก็มีป้ายร้านละเริ่มมีอะไรมาตกแต่งแล้ว
เป็นบาร์กาแฟคือ อี พี นี้เราจะไม่พูดถึงถึงก๋วยเตี๋ยว
โอ้พูดเรื่องก๋วยเตี๋ยวเบื่อว่ะร้านขายอย่างอื่นไม่เห็นพูดเลย
เพราะว่าร้านเรามันมันไม่ได้ขายแค่ก๋วยเตี๋ยว
ใช่
มันขายอย่างอื่นด้วยซึ่งอนาคตอันใกล้นะครับ
ถูกต้อง
ร้านของเรานี่จะเป็นคาเฟ่
โดยปริยาย
คาเฟ่ก็คือขายกาแฟแล้วก็อันนี้ด้วย นี่ผมเพิ่งกินครั้งแรกเลยเนี่ยอ่ะให้ดูใกล้ๆ
อ่า ชิโอปัง
พี่โอปังเหรอชื่ออะไรนะ
ชิโอปังชิโอปัง
พี่โอปัง เออก็อร่อยดีนะมีความเค็มนิดๆแล้วก็มีไส้หวาน
ขายได้ยัง ขายได้ยัง ตั้งแต่ อี พี หนึ่งพี่ได้กินตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะอันนั้นยังไม่ขายเอามาแจกฟรี
ๆผมว่าอันนี้อร่อยว่ะ
อันนี้เขาอ่าอร่อยกว่าฮะพร้อมขายนะเพราะลูกค้าทุกคนมาคือเราแจกให้ชิมฟรีเลย
อืม ไส้ด้วย เหรอ
ลูกค้าบางทีเดินกลับมานี่ขายหรือยังยัง
อืม
รอก่อนอืมเขาบอกว่าอร่อย
เห็นบอกว่าต่อไปจะมีเค้กเค้กด้วย
มี
ใครทำ
คนเดิมสูตรเหนือ
ทำเป็นเหรอโอ้โห
ใช่ นี่สาม อี พี นี้ยังไม่เห็นหน้าเขานะ
นี่เขาทำเป็นทุกอย่างเลยไหมเนี่ย
ไปเรียนมาเมื่อ
อืมสุดยอดจริง
ก่อนโควิดโอ้โหลงคอร์สเรียนเลยพี่เป็นคอร์สเรียนของแต่ละเมนู
แล้วเคยทำขายบ้างยัง
ผมเคยทำขาย
ขายไลน์แมนเหรอ
บราวนี่ ไลน์แมน
อ
แล้วก็ทำโซเชียลเพจ
ืมตอนโควิดเหรอ
ก่อนโควิดอีกก็คือเพจนี้นะพี่เพจที่
อืม
run อยู่ก็คือแค่เปลี่ยนชื่อมา
อ่าอ่าอ่า
ใช่ทำบราวนี่จนจนเจ๊งอ่ะ
คืออะไรมันตอนนั้นมันเจอ
คำคำว่าเจ๊งคือเรา homemade ตอนแรกนึกว่าแบบจะขายแบบออนไลน์แล้วก็ไปเจอโรงแรมหรืองานอีเวนต์อ่ะ
อืมอืมอืม
สั่งทีร้อยถาดร้อยกล่อง
ทำไมอ่ะ
ผมบอกเลิก
ทำไมอ่ะ
ทำไม่ทันเรา homemade อ่ะเรามีเตาเดียวเตาหนึ่งเราทำได้แค่แปดถาดแปดถาดก็คือแบบเหมือนสามสิบกล่องอ่ะหนึ่งหนึ่งถาดที่ที่เราได้ออกมาเราใช้เวลาประมาณสามสิบห้านาทีรวมรวมกับการปั้นแป้งกับการทำหนึ่งชั่วโมง
อืม อืม อืม
ถ้าสมมติว่าจะเอาร้อยอ่ะเราเราต้องทำสิบสองชั่วโมงโหไม่เอา
ว้าว
อันนั้นคือมันเกิน limit คำว่า homemade มันต้องเป็นแบบ factory หรือว่าเป็นโรงงาน
แล้วแล้วแล้วก็เลยเลิกทำเลยเหรอ
ใช่
เอาเลิกทำไมเราก็แค่บอกไม่รับก็พอนี่แล้วก็ขายแบบที่เราขายไว้
เพราะว่า homemade มันเหมาะกับการขายปลีก
อืม
มันไม่เหมาะกับแบบขายจำนวนเยอะกำไรมันไม่ได้เยอะไม่ได้คำว่าเจ๊งหรอกพี่แต่แต่แค่แบบว่าเราจับกลุ่ม
อื ม
target ยังไม่ไม่ได้ชัดเจนแล้วตอนนั้นยังไม่มีหน้าร้านเลือกไม่ได้
อืมอืมอืม อ่าโอ้โหนี่ก่อนจะมาขายก๋วยเตี๋ยวเขาขายขนม
อ่า ขนมเบเกอรี่ที่ที่ก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบครัวซองอะไรมาเรื่อยๆแต่ดังสุดก็คือบราวนี่
เบเกอรี่มาก่อน นี่ เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงร้านก๋วยเตี๋ยวผมเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวผมไม่ใช่มีความรู้แค่ก๋วยเตี๋ยวเท่านั้นนะเบเกอรี่ก็มีนะครับซึ่งแน่นอนเมื่อกี้เราคุยกันก่อนก่อนจะเข้ารายการ
อ่า
ว่าหลังจากนี้เราก็คงต้องเน้นเรื่องอ่าเบเกอรี่กาแฟด้วยเรื่องของขนมปังอะไรต่างๆรวมไปถึงกาแฟที่เราก็มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้โปรโมทอะไรมากมาย
ใช่ ยังไม่ได้โปรโมท
ซึ่งหลังจากนี้เราก็คงจะต้องเน้นเรื่องนี้ด้วย
ใช่ก็
นะครับ
เราให้ความสำคัญมาทีละจุดเนาะก๋วยเตี๋ยวตอนนี้คือเริ่มลงตัวละมีคนรู้จักเยอะละก็อยากจะมีเมนูอื่นมาเสริมบ้าง
อืมอืม ครับ ครับ
ใช่แล้วก็ตอบโจทย์กับหลายๆกลุ่ม target
อ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ต่อไปร้านเราก็คงจะเปิดเช้ามากขึ้น
อันนี้สำคัญเลย
เพราะว่าตอนนี้เรา สิบเอ็ดโมงใช่ไหม
ใช่ครับ
สิบเอ็ดโมงเนี่ยก็เหมือนรอคนมากินข้าวเที่ยงมากินก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเปิดเช้าเนี่ยมันก็จะได้กลุ่มลูกค้าที่เขาอยากทานกาแฟนะครับเบเกอรี่อะไรต่าง
ถือว่าใช้สถานที่ให้คุ้มแล้วกันพี่เออไหนๆค่าเช่าแพงค่าไฟแพง
ๆใช่ครับ แพงมาก
<laughs> ถือว่าแพงมาก
อืม
ก็ให้เวลากับสถานที่กับให้เวลาของร้านเพิ่มเมนูมาให้กับลูกค้าที่แบบมาเจอเราได้
อ่า อืมอืมอืม
เยอะขึ้น
ครับ
ก็อาจจะมีแพลนเปิดถ้าคลิปนี้ลงอ่ะอาจจะเปิดแล้วก็ได้เก้าโมงคาเฟ่เริ่มเปิด
อืม มันก็เป็นเวลาทั่วไปอะเนาะ
เหมาะสม
คาเฟ่ที่อื่นเขาก็เปิดเช้าเหมือนกันถูกปะ
ใช่ มาปุ๊บก็
อ่า
กาแฟก่อนเลยพร้อมขนมปัง
คือถ้าคือถ้า เช้าไปกว่านั้นก็เป็นอาหารเช้าแล้วแหละพวก
มันเป็น breakfast ไปแล้วอ่ะใช่
<laughs> เออมันเก้าโมงกำลังดีอืม
ก็แอปพลิเคชัน ไลน์ แมน เราก็จะเปิดตั้งแต่ตอนนั้นไปเลย
อ่า
สิบเอ็ดโมงพอคุณทานกาแฟเสร็จก็ค่อยก๋วยเตี๋ยว
อ่าอ่าอ่ามาพูดถึงเรื่องของราคาหน่อยกาแฟก่อนรวมไปถึงขนมปังเบเกอรี่อะไรต่างๆเค้กเคิร์กที่เรากำลังจะเพิ่มมานี่เลยอันนี้ที่ผมกินไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นเมนูใหม่นะเดี๋ยวจะวางขายแบบจริงจังละ
เดี๋ยวผมเอาเมนูก่อนผมจำราคาไม่ได้ นี่ผมเอามาถุงเมล็ดกาแฟมาด้วยนะนี่นี่สดๆเลยเอาจริงยังไม่รู้เลยนะเขียนไว้ตั้งนานแล้วว่ามีกาแฟพูดถึงเมนูกาแฟนี่คือเมล็ดที่เลือกสรรมาถ้าทุกคนเป็นสายกาแฟก็จะรู้ว่านี่คือกาแฟปางขอนมาจากเชียงรายครับพี่
เอาบ้างแต่เนี่ย โอ้
นี่อันนี้ผมอ่านให้ฟังเลยมาจากบ้านปางขอนจังหวัดเชียงรายเป็นสายพันธุ์อาราบิก้านี่คือกาแฟที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักนะครับคุณก็จะได้ความเป็น special ของตัวเมล็ดกาแฟ
โอ้โห
อืมแล้วก็เมล็ดกาแฟที่เราเลือกมานะอันนี้ให้ความรู้ไปด้วยนะพี่ถือว่าแบบ
เชิญครับเพราะผมก็ไม่มีความรู้เรื่องกาแฟเหมือนกัน
ใช่ พี่จะได้แบบเออรู้ไปด้วยนะครับนี่พาพี่หนุ่ยทานกาแฟบ่อยอันเนี้ยมันจะแบ่งคำว่าเมล็ดกาแฟมันมันจะมีคั่ว
อืม อืม
มันก็คือเม็ดถั่วธรรมดาเนาะ
ครับ
พอเอามาปุ๊บเขาก็จะคั่วมันก็จะมีคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มเข้มมากพี่พอเข้าใจไหมว่าอ่อนรสชาติเป็นยังไงกลางรสชาติเป็นยังไงเข้มรสชาติเป็นยังไง
อ้าวอย่างนี้อันนี้เขาเรียกประมาณไหน
อันนี้เมล็ดเดียวเลยก็คือของผมคือคั่วกลางไปเข้ม
เหรอ
ใช่มันคือช่วงระหว่างกลางไปเข้มอ่อนเนี่ยมันจะอารมณ์อารมณ์แบบมันๆอ่ะออกไปทางมันๆอ่ะ
อืมอืมอืมโอ้อันนี้ลึกละไม่ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
อืม ใช่ แต่ถ้าเข้มมากเนี่ยมันจะออกไปทางเปรี้ยวๆพี่สังเกตนะพี่
อืม กาแฟมีเปรี้ยวด้วยเหรอ
พี่กินอเมริกาโน่รู้สึกขมๆเปรี้ยวๆอันนี้แหละคือเราใช้เป็นเอสเปรสโซ่ก็คือคั่วกลางไปเข้ม
ขมอย่างเดียวเลย อืม
อันนี้ให้ความรู้เมนูที่เรามี basic ทั่วไปเลยนะครับก็คืออเมริกาโน่เอสเปรสโซ่
อ่าก็พื้นฐานทั่วไปทุกร้านต้องมี
แต่คำว่าเอสเปรสโซ่นะพี่ความหมายของเอสเปรสโซ่ที่พี่เข้าใจคือกาแฟนมปะ
อืม
ใช่ไหมพี่เคยกินนะฟ้าฟ้า
แล้วก็ลาเต้ด้วย
ลาเต้กับเอสเปรสโซ่ต่าง
ต่างกันยังไง
คำว่าเอสเปรสโซ่ฝรั่งอ่ะมันเกิดจากการสกัดช็อตกาแฟขึ้นมาหนึ่งช็อต
เดี๋ยวลูกคนดูจะเข้าใจกับเราไหมเนี่ย
อันนี้ความรู้เรื่องกาแฟรู้ถ้าสายกาแฟต้องรู้
อ่า
กาแฟหนึ่งช็อตที่สกัดออกมาจากเครื่อง
ครับ
เขาเรียกว่าช็อตเอสเปรสโซ่แต่ถ้าใส่น้ำเนี่ยเขาเรียกว่าอเมริกาโน่ใส่น้ำเรียกอเมริกาโน่นะใส่นมเรียกว่าลาเต้
อ่า
ใส่นมใส่ฟองเรียกว่าคาปูชิโน่แต่ปริมาณต่างกัน
อื มมันมีมันมีแค่ฟองเพิ่มมา
ใช่มีฟองเพิ่มมานมเยอะหน่อย
อืม
เออแต่คำว่าเอสเปรสโซ่ของคนไทยคือกาแฟนมซึ่งฝรั่งสั่งไม่ได้แบบนี้จะรู้สึกว่าเอ๊ะใช่เหรอ
เหรอ อืม
เพราะว่าช็อตเอสเปรสโซ่เนี่ยมันคือช็อตกาแฟเข้มข้นเลยพี่เนี่ยเครื่องเครื่องที่เขาเอามาสกัดเขาเรียกว่า espresso machine เออเนี่ยลึกซึ้ง
ลึกเลยลึกเลย ลึกเลยอันนี้งงเลย
ทำไมเราถึงเอาเมล็ดกาแฟคั่วคั่วกลางไปเข้ม
อืม
เพราะเราอยากขายกาแฟนมด้วยถ้าสมมติว่าเอาคั่วอ่อนที่จะไม่ได้กลิ่นกาแฟเลยถ้าพี่สั่งคาปูชิโน่หรือลาเต้เพราะว่านมมันจะกลบกาแฟฉะนั้นเรามันมันต้องใส่คั่วเข้มเพื่อทำให้ชูความเป็นเมล็ดกาแฟอยู่
ครับ อืม อื
เออ
มก็นั่นแหละถ้าเกิดมาร้านเราเนี่ยคุณจะได้ รสชาติกาแฟที่มันลึกสุดขั้วนะครับเข้าใจถึงรสกาแฟที่แท้จริง
ต้องมาลองเพราะว่าสายกาแฟก็อาจจะแบบลองไปเรื่อยๆ
อืม สายกาแฟต้องมา อันนี้คือขายขายแล้วนะแค่ยังไม่ได้โปรโมทมากมาย
ก็มาสั่งได้ปกติเหมือนร้านคาเฟ่ทั่วไปเอสเปรสโซ่หวานน้อย
ก็ร้านเรามันก็เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยว
หรือว่าหวานมากก็ว่ากันไป
ร้านก๋วยเตี๋ยวกึ่งคาเฟ่อยู่แล้ว
ใช่
นะครับก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ขายซะเลยเอาให้แบบเต็มที่เลย
ราคาหกสิบบาทพี่แต่ถ้าเป็นคาปูชิโน่ก็หกสิบห้าบาทโดยประมาณ
แล้วพวกเค้กพวกอะไรพวกนี้เบเกอรี่อะไรต่าง
เค้ก เบเกอรี่เนี่ยเดี๋ยวรอเรื่องเมนูว่ามาอะไรบ้างอย่างที่เอามาวันนี้ก็คือเป็นชิโอปังเป็นขนมปังแบบเค็มที่ได้กระแสอยู่ในช่วงนี้
ๆมีหน้าตาชัดๆไหมตอนผมไม่ได้กินอ่ะไอ้ผมกินไปแล้วอ่ะ
มีหน้าตาชัดๆอ่ะ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยชิ้นใหญ่เท่าฝ่ามือเลย ก็เนี่ยหกสิบบาทก็มาทานคู่กันได้นะครับนอกจากกาแฟยังมีชาอีกพี่สายชาเขียวชาไทยต้องบอกว่าที่นี่นี่อื้อหือ
ไทยไทยไข่มุกไหม
ขายดีค่ะมีบุกไข่มุกเป็นไข่มุกบุกครับนี่คือเมนูชาซึ่งมันจริงๆมีหลายเมนูนะเดี๋ยวถ้าเปิดจริงๆก็มีเมนูมาเยอะอย่างอย่างตอนนี้ที่ที่ผมเคยขายก็จะเป็นชุดดูโอแฟชั่นเย็นคาปูชิโน่บวกช็อตคาปูชิโน่เพิ่มช็อตคือเข้มเข้มข้นขึ้นแล้วก็อเมริกาโน่อัญชันน้ำผึ้งมะนาวนี่
มีไข่มุกป่ะ เหรอ อืม มันมีด้วยเหรอวะ
มีครับพี่
ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีรสรสนี้ด้วย
ถ้าเป็นปั๊มฟ้าทั่วไปก็จะมียูสุหรือน้ำมะพร้าวเพิ่มช็อตคือคนกินอเมริกาโน่ก็อยากจะสัมผัสรสชาติของความได้ได้ได้กลิ่นอะแต่แต่ไม่ต้องหวานนะ
เหรอ อืม อืม อืม
กลิ่นมะพร้าวกลิ่นอัญชันมะนาวเนี่ยเราก็ adapt มาได้เดี๋ยวมี
โอ้โหหลากหลายมาก
หลากหลาย
หลากหลายเมนูนะครับนี่ไงนี่ไงอันนี้ก็มี
เมนูชาไทย
นี่อะไรเนี่ย
พอชาเสร็จปุ๊บเป็นน้ำเมนูโซดา นี่ที่ผมตั้งชื่อ
อ๋อ
ผมตั้งชื่อว่า Lemon Deep Sea Blue Soda ครับพี่ ความเป็น blue soda ก็คือน้ำ blue soda ปกติแหละแต่คือเราทำให้มันรู้สึกว่ามันลึกข่วงลงไปใต้ท้องทะเล
เออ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  โอ้โห
ดูพี่ดูพี่สังเกตดู
โอ้โห
นี่ใส่มะนาวเข้าไปด้วย
โอ้โห พวกอื่นๆก็อีกมากมายพวกแดงโซดาอะไรโซดามีหมดอืมก็
ก็มีสตรอเบอรี่โซดาก็มี
มีหมดเลยมีหมดเลยนะครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน เดี๋ยวจะทำเมนูป้ายใหญ่ๆมาเอาไว้สั่ง
อืม น่ะเห็นไหมพอเปิดไปเปิดมาเนี่ยกลายเป็นว่าร้านของเราเนี่ยมันหลากหลายมากๆในเรื่องของเมนูทั้งกาแฟเบเกอรี่แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวที่เราพูดไปแล้วก่อนหน้านี้
เฮ้ยวันนี้เราไม่พูดเรื่องก๋วยเตี๋ยว ผมมีคำถามละเดี๋ยวเข้าคำถามละ
เออนั่นแหละ ครับผม
<laughs> ไหนๆก็เรื่องเล่าล้านเส้นหนึบ อี พี นี้นะครับ ผมก็จะเอากาแฟมาเล่าเรื่องเหมือนกัน
อืม
<laughs> ถ้าคุณเป็นกาแฟหนึ่งแก้ว คุณคิดว่าตัวเองจะเป็นรสชาติแบบไหน ในมุมมองพี่หนุ่ย ปกติพี่หนุ่ยกินรสชาติประมาณไหน หวานไหม
คือใส่นมอ่ะ
อ๋อ ชอบกาแฟนม
ชอบใส่นม
หวานมันขม
หวานหวานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
หวานนิดนึงมันมันไหมชอบมันไหม
มันหวานใส่นม
มันหวานสายนมหนุ่ยไดโนนี่ชอบเลยครับ ถูกใจที่สุดจะเป็นคั่วกลางใส่นม
อืมประมาณนั้น
มันจะแบบออกมันๆเลย อย่างผมก็เน้นไปทางขมแล้วก็มัน
ต้องขมด้วยเหรอ
ต้องขมปีแล้วก็มัน
โอ้ย ไม่ไหวผมไม่ไหว
มันจะมีความกลมกล่อม
โอ้ ไม่ลึกขนาดนั้นไม่ลึกไม่ไม่สายกาแฟที่ลึกขนาดนั้น
เออ เออ แล้วก็คำถามต่อไป สถานที่แปลกที่สุดที่คุณเคยดื่มกาแฟ
ไม่ค่อยลึกไม่ค่อยแปลก
ปกติไปคาเฟ่ไหม
ก็ประมาณนะครับใช่
ก็
แล้วซื้อกินมากินบนรถแค่นั้นเอง
กินบนรถ
แล้วก็ที่ทำงานก็พื้นฐานปกติ
อ่า แล้วเวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยแบบมีแบบสถานที่ร้านคาเฟ่แปลกๆวิวแปลกๆไหม
ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่นะ
อืม
ก็ตามจุดที่เขาเปิดคาเฟ่ทั่วไป
ส่วนมากก็เป็นคาเฟ่ทั่วไปเนี่ย
อืมคาเฟ่ทั่วไป
ผมก็ถ้าเป็นผมนะ แปลกสุดมันมีร้านคาเฟ่อยู่ระหว่างหุบเขาร้านเดียว ระระยะทางประมาณสักหกสิบกิโลนะจะมีร้านคาเฟ่แล้วเป็นกาแฟดริป
อืม อ๋อเหรอ
เป็นกาแฟดริปที่มันหยดตอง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 อ่ะ
เหรอ
ขับรถไปนี่เหนื่อย ไปลองชิมดูรอมาครึ่งชั่วโมง
อืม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 
รอนานหน่อย แต่เออ ดี
อืมอืมอืม
ก็เลยได้เมล็ดกาแฟของเขามา
อืม
คล้ายๆกันกับวันนี้ เออ นี่สถานที่นะ
สรรหาคำถามมาถามเลย
<laughs> เอาเราจะไม่พูดถึงก๋วยเตี๋ยว แต่อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะเนี่ย ร้านเส้นหนึบนะ คำถามถัดไปพี่ พี่เคยสั่งกาแฟผิดแล้วได้รสชาติที่อร่อยกว่าเดิมไหม
ไม่เคยสั่งผิดนะอาจจะเป็นเพราะว่าผมอ่ะไม่ได้กินบ่อยขนาดนั้นมั้งอืมโอ้ยทำงานเช้าอ่ะเอาหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยง่วงว่ะนิดนึงอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่มันไม่ได้เหมือนกันทุกร้านนะบางทีเออมันไม่ได้เหมือนกันตลอดขนาดนั้นแต่ว่าผมก็อย่างที่ผมบอกอ่ะผมก็กินธรรมดาธรรมดาไม่ได้แบบว่าลึกมากก็เลยรสชาติที่ปกติทั่วไป
ไม่ได้กินบ่อย อ่า ไม่เหมือน รับได้
รับได้
แล้วเคยไปสั่งสตาร์บัคกินไหม พ่จำเมนูสตาร์บัคกันไหนได้บ้าง
สั่งี โอ้
เพราะมันจะเข้ามากับคำถามเนี้ย
ชี้เอาเลยชี้เอาง่ายเพราะอะไรรู้ไหมชื่อมันยาวนะ
แล้วมันไม่ได้ตั้งชื่อแบบว่าเหมือนอันนี้เลย
อืม
ไม่มีเลยคาปูชิโน่ไม่มีเลย
ครับเดินเข้าไปจิ้มเลย
ถ้าเป็นสตาร์บัคอะถ้าเป็นคล้ายๆกับคาปูชิโน่นะ คือคาราเมลแมคคิอาโต้
อืม
<laughs> ซึ่งมันก็คล้ายแต่มันไม่เหมือน ซึ่งรสชาติของแต่ละร้านอะผมว่ามันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว คาปูชิโน่แต่ละร้านก็ไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ละแบรนด์ก็ไม่เหมือนกันด้วย เขามี signature ของใครของมัน คำถามถัดไป เพลงไหนที่เหมาะกับการจิบกาแฟตอนเช้ามากที่สุด พี่เคย search ใน YouTube ว่า Coffee Music ไง
ไม่เคยเลยอ่ะ
มันจะเป็นแบบเหมือนเปียโนอะตึงตึงตึงเนี่ย
เหรอ มีแต่ดนตรีอย่างเดียว
อะไรมันจะมีมันจะมีดนตรีอย่างเดียวมันสำหรับคนที่ได้แวะคาเฟ่แล้วได้นั่งชิลกับคาเฟ่อะ
อ่า ต้อง ต้องเป็นร้านนะนะที่มันมี ที่มันมีต้องเป็นเพลงที่มันเสียงน้ำหยดติ้งติ้งติ้ง
เออประมาณนั้นได้พี่เพราะคนดื่มด่ำกาแฟมันหมายความว่า
ไม่รู้อันนี้ลึกไปผมไม่ได้ลึกขนาดนั้นไง
มันมันจะอารมณ์ผมมาติดเพราะผมต้องตื่นมากินกาแฟทุกเช้าเพราะหนึ่งคือเมื่อไหร่ที่ได้จิบกาแฟแล้วนั่งอ่ะที่ไหนก็ได้นะมันจะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างแม่งกลั่นออกมาเลยพี่อยากเล่าอยากคิด
เวลา โอ้โหวิ่กันออกมา
ทุกคนผมว่าทุกคนเป็นเพราะว่ามันมันเหมือนใช้เวลาช่วงนั้นน่ะในการคุยงานหรือทบทวน
เหรอ อืม
ในสิ่งที่เราแบบประมวลคิดมาทั้งหมดเงี้ย
อื มเช้าผมไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่เลย
ที่ลองดูนี่เดี๋ยวเรียนเชิญนะทุกคนว่าแบบแบบแปดโมงอาจจะมีแบบจิบกาแฟชิมชาละบาร์ไอสภากาแฟอาจจะต้องมีแล้วนะพี่หนุ่ย
อ่า สภากาแฟ อ่านี่ไงในร้านเรานี่ไงสิบเก้าโมง
ใช่มากินแปดโมงก็มาฟังทัศนะที่ร้านกาแฟได้
ได้ได้
หมายถึงว่าพี่มาไลฟ์ที่นี่ก็ได้อย่างเงี้ยมันก็จะแบบอีก
ได้หมด
feel หนึ่ง
มีคำถามอะไรอีกไหม
หมดแล้วพี่ก็ถือว่าเป็น
อ๋ออ่ะ
อี พี เล็กๆน้อยๆ
อ่ะนั่นแหละใคร
นะครับเดี๋ยวมีต่อไปอยู่แล้ว
ใครที่เป็นคอกาแฟนะครับหวังว่าถ้าชมนี้แล้ว อี พี นี้แล้วก็คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยหรือใครอยากจะมาลิ้มลองรสชาติกาแฟร้านเราก็มาได้เลยนะครับจริงๆก็เปิดแล้วแหละขายแล้วแหละสักระยะหนึ่งแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเน้นมากขึ้นแล้วก็
ขึ้น
จะเริ่มเปิดเก้าโมงเช้าตั้งแต่วันไหนไป
ก็รอประกาศบนหน้าเพจนะรอนะประกาศทีว่าเราจะเริ่มเปิดเมื่อไหร่จริงๆสิบเอ็ดโมงก็มีละกาแฟเดี๋ยวรอทำเมนูแล้วก็ทำโปรโมทเพิ่มขึ้นทำป้ายเพิ่มขึ้นให้คนมา
ครับ ตามนั้น อืม
นี่เล่าเล่าก่อนจบ
อืม
อี พี หนึ่งออกไปแล้วมีความรู้สึกยังไงกดแชร์ไปแล้วว่าคนจะดูไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะก็ลองมาดูหน่อยแล้วกันไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่มีคนดูหรือเปล่าแต่ก็อยากจะทำให้อยากจะมีอะไรให้มันให้มันออกมาจากจากพวกเราอ่ะนะครับเพราะว่าเราเป็นเจ้าของใช่ไหมแล้วก็อยากจะมีคอนเทนต์ต่างๆเรื่องเล่าต่างๆออกมาให้แฟนมวย
เรื่อยๆใช่
ไม่ใช่ให้ลูกค้าได้ติดตามกันนะครับไม่ใช่แฟนมวยไปแฟนมวย
เอาจริงๆกับแฟนมวยดูเยอะเพราะว่าร้านเราเนี่ยก็คือแฟนคลับหรือว่าผู้สนับสนุนของเราตั้งตั้งแต่เริ่มเปิดร้านมาก็คือแฟนมวยทุกคนนะ
อืม อ่า
แวะเวียนมารีวิวร้านให้เราช่วยแชร์ช่วยร้านทำให้แบบเป็นที่รู้จักเนี่ย
ใช่ครับอ่าคนที่มา
มีอะไรฝากถึงแฟนมวยไหมพี่
คนที่มารีวิวอาจจะทั้งเต็มใจแล้วก็ไม่เต็มใจนะครับเราก็จะบังคับมาให้หมดนะครับ
<laughs> เออ
ก็ก็ขอบคุณแล้วกันนะคนที่สนับสนุนหลายๆคนที่ผ่านมาเนี่ยบางคนอยู่ไกลๆก็อยากจะมานะครับแล้วก็เห็นเห็นใจเขานะบางคนบอกโอ้โหพี่มาเปิดร้านอะไรไกลขนาดนี้ก็พยายามจะมาให้ได้บางคนมาไม่ไหวก็สั่งไลน์แมนอะไรเงี้ยไลน์แมนแพงกว่าค่าก๋วยเตี๋ยวอีกบางคนอ่ะนะครับก็ขอบคุณสำหรับคนที่ยังไม่ไม่เคยมาก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าถ้าเกิดมาทำธุระแถวเนี้ยค่อยแวะมาแล้วกันมันไกลไง
ใช่พี่ จริง หรือดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ได้ก็คือจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่าแบบแบกมาขนาดนั้นเออเดี๋ยวรอเปิดสาขาใหม่ค่อยไป
ใช่ ใช่ใช่ ไม่เป็นไร อืมนะตามนั้นมีอะไรจะฝากไหมฮะฝากด้วยฝากด้วยสิก่อนปิดรายการอืม
ก่อนเวลา ผมอยากจะบอกช่องทางเฉยๆพี่ว่าจริงๆผมทำคลิปแนวๆนี้มา
ครับ อืม
มันจะเป็นช่องทางที่ควรติดตามสุดก็คือ YouTube อันนี้ต้องต้องบอกตรงก่อนว่าทำคลิปเกิน
อืม ครับ
ยี่สิบ นาทีหรือ สามสิบ นาทีอะ
อืม
ใน Facebook มันอาจจะไม่เหมาะกับการที่จะดู ซึ่งเรามีช่อง YouTube ผมจะมีช่อง YouTube หลักอยู่ที่ทำกับพี่หนุ่ยครับ ตอนนี้คือเกี่ยวกับร้านอาหารเลย ก็ ไปดูได้นะครับที่ช่อง YouTube ที่ขึ้นอยู่
อื
อันนี้ก็จะเป็นคลิปยาวกดแชร์ไว้ก็จะได้ติดตามพี่หนุ่ยกับน็อกก็อยู่ในฝั่งนี้เหมือนกันแต่ว่าถ้าอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน
ม ครับ
TikTok ก็จะมีคลิปสั้นบ่อยๆลงกันเยอะๆเลย
คลิปสั้น ใช่คลิปสั้นคนดูเยอะ
ใช่ผมว่าคนเข้าถึงง่าย
ครับ
แล้วก็จะเห็นคำพูดเราอ่ะที่อยู่นาทีที่สี่สิบนาทีที่สามสิบได้ง่ายขึ้น
อืม ก็ตัดมา
ผมชอบตัดลงมาให้
เอ่อเป็นคลิปสั้นๆให้ดูง่ายๆครับผม
อ่า สั้นให้ อันนี้พูดถึงช่องทาง แล้วก็ฝากนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ในเชิงของการตลาดเนาะ
ครับ
อัลกอริทึมของโซเชียลต่างๆถ้าเอามือกดหัวใจหน่อยคอมเมนต์หน่อยเนี่ยมันจะช่วยทำให้เปิดการมองเห็นเพิ่มขึ้นนี่สำหรับร้านเล็กๆก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
อ่า อืม ครับผม ครับ ครับผม
นี่ตอนนี้ผมใช้คอนเซปต์ว่าร้านเปิดใหม่กำลังตั้งไข่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
เออดี
<laughs> ก็อ้อนหน่อยอ้อนหน่อยเพราะว่าหนึ่งคือร้านเพิ่งเปิดใหม่จริง
มันความคล้องจอง ครับคล้องจอง อ่าได้ไม่กี่เดือนเองก็อยากจะเปิดได้นานๆไม่อยากปิดเร็วนะฮะยังไงช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ
เออ ใช่ อี พี หน้าจะเป็นคอนเทนต์หรือหัวข้อเรื่องอะไรติดตามได้นะครับนี่คือเรื่องเล่าล้านเส้นหนึบครับผม
สวัสดีครับ